วันนี้โคราชเที่ยวได้ทุกเดือนจะพาทุกท่านไปชม แหล่งเรียนรู้กลางเมืองโคราช ชมนิทรรศการ เสพงานศิลป์ แล้วไปฟินกับอาหารแซ่บๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับ
สวัสดีค่ะ
Art Gallery and Exhibition Korat ค่ะ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองโคราชเลยนะคะ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ข้างในจะจัดนิทรรศการให้ชมฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีภาพศิลป์สวยๆมากมายเลยค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยเราจะได้ชมศิลปะนะคะทุกๆเดือนแล้วก็มีอะไรพิเศษพิเศษทุกๆเดือนเลยค่ะพี่ซันนี่
ใช่ค่ะ ข้างในเนี่ยมีงานศิลป์สวยๆมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีผลงานของ Thailand Biennale ด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ
Art Gallery and Exhibition ตั้งอยู่ที่ถนนพลแสน ตัวอาคารมีลักษณะเป็นอาคารสองชั้น ถูกทาด้วยสีขาว ถูกปรับปรุงมาจากอาคารบ้านพักข้าราชการ ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมจำนวนสองหลัง เราเดินเข้ามาซ้ายมือก็จะเจอกับเจ้าแมวสีเงินน่ารักเด่นอยู่นั้น เป็นศิลปกรรมร่วมสมัย ในโครงการ Thailand Biennale โคราช 2022 และส่วนอาคารหลังที่ 1 ที่จัดที่นั่งด้านล่างไว้ให้ทุกท่านที่มาเยือนได้พักผ่อน หรือเด็กๆมานั่งอ่านหนังสือ รอผู้ปกครองมารับ บรรยากาศริมคลองฝั่งตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลเมือง ส่วนชั้นบนจัดแสดงนิทรรศการเคลื่อนที่มองสยามตามรอยพระปกเกล้า เปิดให้บริการตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
ตอนนี้เราอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ จัดเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองโคราชค่ะ มีภาพเก่าของเมืองโคราชหาชมได้ยากด้วยนะ
โอ้โฮพี่ซันนี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะพี่ซันนี่พาหนูเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ไป
ชิ้นงานมี QR Code ให้สแกนและถ่ายรูป 3 มิติได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ชั้น2ค่ะซึ่งชั้น2จะให้ความรู้เกี่ยวกับราชวงศ์จักรีและเงินตราในแต่ละยุคแต่ละสมัยค่ะ
นับว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ
พื้นที่ใช้สอยโดยรอบมีประมาณ 1,400 ตารางเมตร ใช้สำหรับจัดแสดงภาพเขียน ศิลปวัตถุกลางแจ้ง พื้นที่พักผ่อน พื้นที่จัดแสดงดนตรีศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ส่วนสุดท้ายเป็นพื้นที่ลานกิจกรรมโดยรอบ ยามเย็นจะมีเด็กๆมาออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆ ช่วงเย็นปิดทำการตามเวลาที่กำหนด แต่ก็ยังเปิดไฟให้บริการน้องๆนักเรียนเข้ามาพักผ่อน ทำการบ้าน ติวหนังสือ หรือนั่งรอผู้ปกครองมารับกลับบ้านหลังเลิกเรียนกันด้วยค่ะ หลังจากเที่ยวแล้วก็เริ่มหิว เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณรสจัดจ้านแซ่บซี้ดกันดีกว่า เป็นร้านเล็กๆ เยื้องวัดอีสาน หาง่าย บรรยากาศในร้านชิลๆ ผักก็มีให้ไม่อั้น ราคาสบายกระเป๋า
อืม เยี่ยมค่ะ อืม อืม ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
รสชาติอร่อยขนาดไหน confirm จากน้องซันนี่กินเกลี้ยงขนาดนี้อร่อยไม่ต้องปรุงจ้า กินอิ่มแล้วก็ง่วง เราไปหาจิบกาแฟกันดีกว่า ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ติดกับสนามม้า หน้าทางเข้าค่ายสุรานารี หาไม่ยาก Horse Coffee เมนูเยอะ น่าทาน เครื่องดื่มใช้ได้ ข้างนอกก็มีที่นั่งชิล รอบๆมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก ได้ใจสายเซลฟี่แน่นอน หวังว่าทุกท่านคงจะชอบนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปไหนนั้น ติดตามได้ที่เพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนค่ะ